เอาใส่ๆ ก่อนสิ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอาลาดใบตองมา
โอ้ย
ใบตองไหม
สวยจังเลย
โอ้ย คุณเห็น
เออ กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวติดใบตอง
พูดว่าซั่น ในเลิกๆ โอ้ พุ่นสองดอกเห็นปะ โอ้ย ดอกงามแฮงจ้า เก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มีแนวจิ้มบ่
เสียม
พ่อสิบ้าน เอามือฟาดปัวๆ ไปเนี่ย
โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย
พ่อกูอยากเข้ามาเบิ่งห้องนี่
โอ้ย ขาตัน ขายาว จิ้มเอาละพุ่น จิ้มเอาหยัง เฮ็ดหยัง
มันมาออกนำกันอยู่นี่ มันจะเป็นเห็ดโคกกับเห็ดนั่นแหละ
คล้ายๆ เห็ดทะ เห็ดคาเลยเนาะ
มันจะออกนำกัน
ป๊าด เห็ดอะไรอะพุ่มนั่น พี่น้อง โอ้ย
เข้าไปใกล้ๆ
ป๊าด เต็มกะต่าเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โอ้ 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 เอามา กองไว้ กองไว้พี่น้อง กองไว้
บ่มีแนวปัด
เอามีดบ่ เอามีดบ่
มี มี มีบ่
นี่
อย่าเหยียบเด้อ ผุนแตกมันอยู่ข้างใน
เออ ในเทนสิล่ะ สิเหยียบมาเตะพวกๆ มาเนี่ยอะ
ถ่ายดีๆ ถ่ายดี
ๆ โอ้ย มีมีดอยู่กับบ่บอก
อ่ะ พี่น้อง เบิ่งแน่ ดอกงามแฮงเด้อ
โอ้ย ถ้าว่า
เออ
ถ้าว่าไอ้อันนี้กูก็สิว่า อันนั้นตัวเนาะ มันก็ได้
ป๊าด
ไปสิว่า
เบิ่งแน่ งามแฮง บู๊ย ขาตันแฮงเด้อพี่น้อง
หวาน เบิ่งบ่เป็น
โอ้ย แซ่บแฮงเด้อ ดอกแนวนี้เบิ่งแน่ ตาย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 
ตั้งกว้างตั้งไกล เห็นมองข้างทางน่ะ เห็นนั่นแหละ ตู้เจ้าเก็บจำได้บ่
บ่
ลงมาแล้วบ่
ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง สิเก็บเด้อบัดนี้ สิเก็บเด้อ ตั้งกล้องไว้เก็บเด้อบัดนี้พี่น้อง
ข้างหลังเด้อ ข้างหลังก็แม่นเด้อ
อันแจกขี้ดินขึ้นอิหยังวะนี่
อันใดเห็ดโคกแม่นเบิดได้แถวนะ
อันพี่น้อง มึงสิเก็บตัวนี้ก่อน เดี๋ยวสิไปทางหลัง เก็บแบบใหม่เด้อพี่น้อง นี่นะ มึงไง มึงไง
พี่ไปทางสั่นเลยค่ะเด้อ
โอ้ย
ดอกเห็ด
จิ้มขึ้นมาแม่นเห็ดปวก <laughs> ว้า
ดอกเห็ดอีหยังที่คือมาใหญ่สิ เอากระต่ามาเลยเด้อ ตายเก็บเห็ดแบบนี้บ่ทันบ้านเขาดอกเฮา
เอ้า สิฟ้าวหยัง เฮาถ่ายวิดีโออยู่
เหลาขาพร้อม
พี่ ข้างหลังพี่เด้อ ทางโน้น
เอา เราให้น้ำเลย ป๊าด มันก็สิเต็มกระต่าแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้จ้ะ อุ้ย เดี๋ยวนี้ ป๊าด เก็บเห็ดนำกันจ้า มื้อนี้
ถ้ามื้ออื่นนี่บ่งามเด้อนี่
มื้ออื่นเฒ่า
บ่
เอามีดจิ้ม โอ้ จิ้ม มีดจิ้มมาเลย เป็นแบบงามนะ เขาเป็นผู้ถ่าย ให้จูเป็นผู้เก็บ ทางพี่บ่บัดนี้ เอามาทางพี่บัด เป็นไง อันนี้ก็แตกแม่นี่พี่น้อง อ่ะ ให้จู ให้จูปาดจูเอา โอ้ย เป็นไง เห็ดหน้าแหล่ แกงแซ่บ
สมชื่อแฮง
อันนี้แหล่สมชื่อเลย ของแท้เลย อันแตกขี้ดินนี่ก็แม่นนี่ โอ้ย บ่มองสิแกะออก โอ้โห ดูดิ โอ้โห สวยมาก สวยมากๆ เลย
แต่ขี้ดินหมู่อยู่กูก็ได้เห็ดแหล่ดอกนึงอยู่ติ ลงมา
เหลาตีนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ เออ จ้า ดอกแตกขี้ดินนะ
เห็ดโคกก็สิเห็นดอกเดียวคุณเทน ออกเป็นหมู่เด้
หมูเต็มกระตา แม่จูได้เห็ดหลาย
เดี๋ยวนะ ตัวท้ายตัวที่อย่าง อยู่ข้างหลัง
นี่ข้างหลัง นี่ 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 อันนี้ นี่ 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 เหลือช็อตสุดท้าย ช็อตงามๆ โอ้ย
ขาขาวมันน่าขา
สวยมาก ขาใหญ่แฮงเนาะ โอ้
แต่ขี้ดินแล้วตัวนี้
รถล้างได้อยู่ เอิ้งพี่น้องบานนี่ โอ้โห
เบิดแล้วบ่
โอ้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง ตาปะติโท
อืม
มันเห็ดข่า
เห็ดกอขาวตัวนี้
เตรียมเข้ากล้อง อ้าว มื้อนี้
อย่าถอยเหยียบเด้อตากล้องนะโอ้ย
โอเค
ดอกใหญ่
โอเค อ่ะ ตากล้องจะค่อยๆ ถ่ายมาทีละดอกให้เบิ่ง เป็นนะจ๊ะ มีดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง จิ้มมาเลย บาดนี้เฮาก็ย่างถอยด้นมาทางพี้ ถอยด้นมาพี้ แล้วก็จะเสียมก็มี เอามือชึบ งาน
เขาบ่ลงมา เขาหาแต่อัน
เออ อย่าให้เขาลงมาเถอะ
ถ้าเขาลงมาก็เสร็จ แม่งางัวเราก็บ่มาทาง
คือดอกตาลซ้อน
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
สอดเด็ดเด้อ กูสิพาไปเอาหม่องหนึ่ง
นั่นน่ะ ที่คุยอยู่
เอ๊ะ อุ้ย ตาย ทางมือแต่ขวาง
โอ้ย อันนี้อิหยังก่อ อันนั้นนี่นี่
เป่ง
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 โอ้ย
ผู้บ่าวเขา
สวยมาก เป่งผู้บ่าว
นี่ สวย หน่อยนึง
ไหน สองอัน
นี่ใส่ ใส่อีกอันหนึ่ง สองดอก
เหยียบแล้วบ่ข้างหลัง
ยังบ่ได้เหยียบไปไสอยู่ ยังอยู่หม่องเดิม
ที่เพชรบ่เป็น
ใช่ล่ะ
เออ นี่แหละ
เป็นสิเก็บบ่เป็น เก็บเป็นแบบนี้แหละ ว้าว เด็ดอยู่
เริ่มเห็นบ่นี่ นี่ นี่
แตกติ
โอ้ย บ่ถ่าย คาแนมเบิ่ง มือกล้องคาแนมเบิ่งเห็ด ก็เลยถ่ายหญ้าให้เบิ่ง
มันเห็ดหยังนี่
เห็ดโคก
โคกนี่น่าแหละ
เห็ดโคก
ก็ได้มันมีตัวกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่เป็นมือ
<laughs> วันนี้เรามาเก็บเห็ดนะจ๊ะ มันฮกมากเลย เนี่ยจะเต็มกระต่าแล้ว
ในหินหมด เรื่องบ่
ใช้คนเหยียบขาค่ะ เด็ดบ่
ให้เพื่อนเด็ดมา อ้าว หมดแล้ว ว้าว
มันเป็นเน่าเห็ดหยังวะ